สวัสดีครับผม วิถีนายเสานะครับ ผมก็ทำคลิปต่อเนื่องนะครับ คลิปต่อเนื่องจากจากเมื่อวานที่ว่าทำ นี่แหละครับผม ทำฟุตบาทให้เป็นลายสวยๆแล้วก็ นี่ขั้นสุดท้ายอันนี้คลิปสุดท้ายแล้วนะครับผม อันนี้คลิป ขั้นตอนการทำ ฟุตบาทให้เป็นลายสวยๆนะครับผมตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่ต้นเลยนะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายก็ ลงอะไรนะน้ำยา ลงน้ำยานะครับน้ำยาเคลือบนะครับผม นี่เห็นไหมฮะ หลังจากเมื่อเช้าเขาก็ล้างล้างทำความสะอาดเสร็จ แล้วปล่อยให้แห้งนะฮะปล่อยแห้งเสร็จปั๊บเขาก็ลงน้ำยา เหมือนน้ำยาน้ำยาเคลือบนะฮะให้ ให้แววให้สวย ตามที่เราเดินสวยๆนั่นแหละครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะ โอ้ไม่ง่ายนะครับผมไม่ง่ายเลยเนี่ย ตรงนี้ยังไม่ได้ทานะครับ นู่นกำลังเล่นมา เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับนี่อันนี้น่าจะแห้งแล้วนะฮะ อันนี้หมาดๆยังไม่แห้งดีนะฮะ สุดยอดสวยงามเห็นไหมครับผม มาดูที่ทาแล้วเสร็จ สวยงามนะครับ ฟุตบาท ขั้นตอนการทำฟุตบาท มาถึง อันนี้ เห็นไหมครับผม โอ้เห็นไหมสวยงามเลยครับผมทางเดินสวยงาม อันนี้ที่เขาทำลายเมื่อวานนะครับผม ถ้าอยากเห็นวิธีการทำลายก็กลับไปดู F อี พี สาม นะครับ กลับไปดู อี พี สาม เนี่ยคนงานเขาก็รับกำลังทา ลงน้ำยานะครับผมสวยงามจริงๆ เห็นไหมฮะ ขึ้นสีแววสวยงามเลย เหมือนเราเคลือบอันนี้เลยครับพี่น้อง เห็นไหมพอเคลือบลงไปแล้วสีก็จะชูเด่นชัดขึ้นมา แล้วแววสวยงาม โอ้โหวิธีการทำ ฟุตบาท ให้สวยงาม อ่า หอม <laughs> เหมือนทินเนอร์เลยกลิ่นเหมือนทินเนอร์เลย อ่าลาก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  เห็นไหมครับ ส่วนไหนที่โดนแล้วสีเขาจะชัดเจนขึ้นเลยนะฮะอันนี้ที่ยังไม่ได้ทา ไม่ได้ทานะครับผมเห็นไหมพอทาเสร็จปั๊บ อ่าเห็นไหม สีโชว์เด่นชัดเลยครับผมโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมวิถีนายเสานะครับ ก็จะนำเรื่องราว จิปาถะมาให้ชมกัน นี่เป็นสาระเป็นอะไรถ้าอยากไปดูอยากได้ไอเดียในการทำเห็นไหมพื้นพื้นบ้านหรือพื้นอะไร เอาไปทำได้เลยนะครับผมกลับกลับไปดูในเอฟก่อนๆเนี่ยทำพื้นบ้านได้เลยนะครับผมพื้นบ้านพื้นห้องน้ำ อ่า ก็เป็นไอเดียดีๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ